เลข เคลียร์ล่าง สูตรที่1งวดวันที่16กรกฎาคม67นะครับ เป็นสูตรใหม่ ไม่ได้ลงเคลียร์ล่างหลายงวดเลยนะ หวังว่าคงไม่มีใครมาขัดขานะครับ เป็นแนวทาง หรือเป็นข้อมูลดีกว่าเป็นแนวทางเดี๋ยวหมากัด อีกนะ เอาเป็นข้อมูลนะครับว่า ของอาจารย์มีเลขนี้ที่นำเสนอนะ ถ้าของคุณไม่มี ของขาจรบังเอิญมาพบ กับตัวเลขทองคำ ชุดที่หนึ่งนี้ ก็พิจารณา นะครับของอาจารย์นี่แม่นที่สุดในโลก ฮ่าฮ่าฮ่า แม่นจริงๆครับ เข้าทุกงวดยกเว้นงวดที่มันไม่เข้า ฮ่าฮ่าฮ่า ถูกต้องไหมครับ แต่ส่วนมากมันจะเข้านะยึดถือเป็น ข้อมูลหลักๆได้เลยนะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ปัด เลื่อนทิ้งไปเลยนะครับ ไปดู ช่องอื่นๆมีเยอะแยะมากครับ ที่เขานำเสนอให้คุณ ของอาจารย์ก็มาอีก แบบคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์นะของอาจารย์นี่ไม่เอาเลขผี ไม่เขียนด้วยมือ พอเขียนมาเยอะแล้วตอนนี้ใช้คอมประมวลผล100 200 300 งวดครับ โอเคเลขเกียร์ล่างก็ มีดังนี้ มองเห็นไหมครับ งวดที่1 368นะ368ออก16นะครับ งวดที่2 368ออก62มา6งวดที่3 813ออก11มา1นะ งวดที่4 368ออก67นี่ ออก67นะครับ งวดที่5 691ออก91ออก91ครับ งวดที่6 9 2 4ออก46มา4งวดที่7 368ออก66มา6ดูไว้ดีนะครับ ข้อมูลมีประโยชน์มาก งวดที่8 1 4 6ออก44ถ้าอยากถูกหวยบ่อยนะ813ออก63มา3งวดที่10 479ออก14สำหรับคนที่ ต้องการที่จะดูในห้อง VIP พิเศษนะครับงวดที่แล้ว หลัก10บนนี่ มันจะมี0ด้วยนะครับออก03อาจารย์จับให้30นะ เลขล่างก็มี8นี่เลขล่างก็มี8นะครับออก89ส่วนรางวัลที่1ครับอาจารย์ทำได้ หลักแสน4หลักหมื่น3หลักพัน4นะครับนี่คือหลักพัน เด่น8รอง40นะ ที่เน้นนะ มา4นะครับหลักพัน หลักหมื่นนี่เน้น3ตัวเดียวเห็นไหมครับ ที่จริงมัน300กว่างวดนะ แต่อาจารย์ตัดให้เหลือแค่24งวด เนี่ยเด่น3ออก4 3 4หลักหมื่นถูกต้อง นี่หลักแสนครับหลักแสน ให้เน้น4กับ2นะ มา4ครับออก4เมื่อกี้หลักหมื่น3ตัวเดียวใช่ไหม4 3 4ใครที่อยู่ทางเหนือนี่มีสิทธิ์ลุ้น3ตัวหน้านะครับเพราะทางโน้นเขา ก็มีโอเคอยู่นะ อันนี้เด่น10หน่วยบนนี่30นะครับ0330ถูกต้องนะครับ ส่วนแต้มล่างนี่รวยทุ่มเทนี่7แต้มนะงวดที่แล้วนี่ เน้น7แต้มนะเด่น7รอง8 3แต้ม รวยด่วนตอนนี้ลงแล้วนะครับ แต้ม10หน่วยบน น่าติดตามมากครับ ขอย้ำนะ แนะนำ นะครับ นี่ล่างตัวเดียวงวดที่แล้วนี่ให้9นะออก98 89โอเคนะครับใครสนใจก็ นี่เลยครับแอดไลน์มานะครับ ส่วนรายเดือนก็สมัครใต้คลิปวิดีโอนะครับถ้าสมัครไม่ผ่านมีปัญหาอะไรก็ ถามได้นะครับแอดไลน์ถามได้ แต่ตรงนี้เน้นรายปีนะครับในกลุ่มไลน์นี่นะรายปี โอเคมาต่อ เลขเคลียร์ล่าง วันที่11 691นะ ออก91งวดที่12 580ออก85ครับ85งวดที่13 813 813ออก89นั่นแหละ ออกบ่อยนี่14 146ออก61มาครบ15 702ออก09นะ เนี่ยครับ วันที่16 479ออก43นี่ วันที่17เด่น257ล่าง ออก79นะครับ79นี่ครับ วันที่18เด่น368ออก78ครับ78มา8งวดที่19เด่น580ออก90มา0นะครับ0วันที่20 479มา2ตัวอีกแล้วครับ ออก79 21 257ออก17มา7 22 146ออก60มา6 23 924ออก42ครับ42มา24เลย มา2ตัวครับ2ตัววันที่25 691ออก31นะ มา1เลขเดินดีครับเลขเคลียร์ วันที่25 479ออก89อีกแล้ว เนี่ยนะ มา9วันที่26 580จะติดสักตัวไหม นะครับวันที่16กรกฎาคมนะ16กรกฎาคม67ออกตัวไหนกันเอ่ย นี่2ตัวล่างนะ580นี่จะติดไหม นี่ครับ โอเคนะครับชอบคลิปนี้กดติดตามไว้เลยครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ ติดตามเลยครับไม่ต้องเสียเงิน แต่ถ้าเป็นสมาชิกรายปีก็ ตรงนี้นะครับ กดคัดพิเศษครับพิเศษงวดที่แล้วก็เห็นอยู่นะ เมื่อกี้นะ นี่ให้9ตัวเดียวสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่ครับสามารถที่จะ ตามต่อได้นะครับว่ามันมาตัวไหนเนาะ นี่แต้ม10หน่วยบนนี่3แต้มนะครับ วันนี้ลงแล้วนะ น่าสนใจมากครับ ใครมีทุนจ่ายค่าเทอม ก็ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าห้องเรียน อาจารย์จะสรุป นี่เทียบหน่วยบนนี่0330แต่ที่น่าสนใจที่สุดที่ช่องอื่นก็ไม่มีให้นะครับ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนี่อาจารย์ทำได้ครบมาก็หลายงวดแล้วนะ นี่หลักแสนนะมา4หลักหมื่นนี่3ตัวเดียวดูสิครับ ใครอยู่ทางเชียงใหม่นี่ กำไรอื้อเลยนะ นี่หลักพันก็4นะครับออก4 3 4เน้น8ลอง4เห็นไหมครับ นี่ก็8นะล่างนี่ นี่ นะมหัศจรรย์นี่ก็น่าติดตามครับ โอเคครับ ส่วนนี้เป็นเลขเคลียร์ล่างนะครับ ของฟรีครับทุกคนดูได้ มีสิทธิ์ถูก ทุกคน แต่ถ้าจะให้น้อยชุดน้อยตัว ก็สมัครกันได้นะครับยินดีต้อนรับ ที่ใต้คลิปวิดีโอที่คำว่าสมัครนะครับ โอเคสวัสดีครับ